สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย Oppo นั่นก็คือรุ่น Oppo A สามหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เปิดตัวมาสักพักแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าทาง Oppo ประเทศไทยนะครับทำสีมาใหม่สำหรับตัว Oppo A สามหนึ่ง นะ นั่นก็คือสีแดงนั่นเอง นี่ต้องบอกว่าเครื่องจริงๆสวยมากนะครับ การดีไซน์ของเขาเนี่ยด้านหลังนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหลังเงาแล้วนะ แล้วก็มีการไล่เฉดสีนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นมาจนกลายเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นสาวกของ Oppo นะ คือ A สามหนึ่ง ตัวนี้เครื่องจริงสวยมากเพื่อนๆ ในเรื่องของราคานะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมเพื่อนๆ ราคาตัว แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือตัวที่พี่เอกใช้รีวิวตัวนี้นะครับ ราคาของศูนย์อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ถ้าใครต้องการอยากจะซื้อได้ราคาถูกกว่านี้สามารถเข้าไปหาซื้อตามแอปต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Lazada หรือว่า Shopee ก็ตาม พี่เห็นแวบๆนะว่าราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ยังมีเลย บางร้านนะครับในช่วงของราคา flash sale เนี่ยลงมาที่ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย กันเลยทีเดียว ถ้าเป็นงบไม่เกิน ห้าพัน บาทอย่างที่พูดไปเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะสำหรับใครที่เป็นสายโซเชียลนะครับ เน้นในเรื่องของการถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ เน้นเล่นไลน์เล่นเฟซดู YouTube อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคานะครับ จุดเด่นของเจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้ก็คือในเรื่องของ Storage นั่นเอง เพราะว่าให้รอมมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันเลยทีเดียว ในส่วนของ RAM เนี่ยราคานี้เพื่อนๆได้ แรม สี่ นะครับ ใช้งานโซเชียลกันแบบลื่นๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง กันหน่อยเพื่อนๆดูซิว่าสเปคเป็นไงกันบ้างนะครับ เผื่อหลายๆคนยังจำสเปคไม่ได้นะ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกัน Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วเพื่อนๆ ขนาดกำลังพอดีเลยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ตัวนี้สามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เพราะว่าหน้าจอตัวนี้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ในเรื่องของสีสันเนี่ยอาจจะกลางๆ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะได้สีสันที่มีความจัดจ้านมากกว่านี้ สดใสมากกว่านี้เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มแสงเข้าไปได้นะฮะ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ เจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ ชิปเซ็ตตัวนี้ก็ขนาด สิบสอง นาโนเมตร การ์ดจอจะเป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ในส่วนของ RAM กับ ROM นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ นี่คือความจุแรกนะ ส่วนอีกหนึ่งความจุจะเป็นตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รุ่นนี้มีทั้งหมดอยู่ สอง ความจุ สอง ราคานะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ เจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้ยังคงเป็น Android Pie เก้าจุดศูนย์ อยู่นะ ยังไม่ใช่ Android สิบ นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Color โอ เอส หกจุดหนึ่งจุดสอง ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้รองรับทั้ง สอง อย่างเลยนะ นั่นก็คือ หนึ่ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สอง ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นแล้วใครเน้นในเรื่องของการอัปโหลดดาวน์โหลด เจ้าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะ มาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้กล้องหน้าขนาดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเพื่อนๆ ต้องบอกว่าถ่ายรูปออกมานี่คือสวยมากเลยนะ ใครเน้นในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่เนี่ย ตัวนี้ Beauty นี่คือเกลี่ยหน้าได้ค่อนข้างเนียนมากเลยเพื่อนๆ พี่ใหญ่ไป test ด้านนอกมาต้องบอกว่าการถ่ายแบบปกติ หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ กล้องหน้า Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้โอ้โหจะบอกว่าใสกิ๊กเลยทีเดียวเพื่อนๆ ในส่วนของกล้องหลังนะครับมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือกล้องหลัก แล้วก็กล้อง Portrait แล้วก็กล้อง macro เสียดายอย่างหนึ่งเพื่อนๆราคานี้เขาไม่ใส่กล้องวายมาให้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยสำหรับคนที่อยากจะได้มุมกว้างๆ Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เอามาดูกันที่ความละเอียดกันหน่อยเพื่อนๆ Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้กล้องหลักของเขาความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง Portrait ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง macro นะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน ในส่วนของระบบ Security นะครับ การสแกนลายนิ้วมือตัวนี้เป็นการสแกนอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ แถมยังสามารถที่จะปลดล็อกด้วยใบหน้าก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้มาที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ถ้าคุณไม่ไปเล่นเกมระหว่างวัน ในเรื่องของการรองรับชาร์จเร็วนะครับ Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้ ยังไม่รองรับชาร์จเร็วนะครับ อาจจะผิดหวังกันไปเล็กน้อยนะ และนี่ก็คือสเปคของเจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง นะครับ มันเหมาะกับใครบ้าง มันเหมาะกับคนที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของเกมนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ตัว Helio พี สามสิบห้า เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเน้นในเรื่องของเกมโดยเฉพาะ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณปรับกราฟิกต่ำนะครับ หรือว่าปรับกราฟิกกลางๆ เจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลนะ ถ้าปรับเป็นแบบที่พี่ใหญ่บอก ส่วนในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะขาดไปในเรื่องของเลนส์วายนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะผิดหวังนิดหน่อยสำหรับคนที่ต้องการถ่ายรูปมุมกว้างๆในสถานที่ที่มันแคบๆ ตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นไลน์เล่นเฟซเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะ เพราะว่าในเรื่องของสายโซเชียลตัวนี้มันเน้นมาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู Helio พี สามสิบห้า เนี่ยต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แล้วต้องบอกว่าถ้าใครถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าเน้นในเรื่องของการเซลฟี่นะ Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้คือสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆเพื่อนๆ เปิดโหมด Beauty ต้องบอกว่า โอ้โห ผิวหน้าของพี่ใหญ่นะ ไปเทด้านนอกมา คือรอยหลุมสิวนี่คือหายเกลี้ยงเพื่อนๆต้องบอกว่าหน้าเนียนกริบไปเลยทีเดียว ข้อเสียของมันนะคือเวลาที่เราปรับเยอะๆเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะฟุ้งนะครับ ปรับระดับสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่คิดว่าเป็นระดับที่พอเหมาะนะครับ ไม่เนียนเวอร์จนเกินไปแล้วก็ปิดบังริ้วรอยได้ค่อนข้างดี ส่วนกล้องหลังนะครับต้องบอกว่าการที่ไม่มีเลนส์วายเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่าไม่สามารถถ่ายรูปมุมกว้างๆได้ การถ่ายสถานที่วิวทิวทัศน์นะครับ คุณอาจจะต้องถอยออกมาไกลสักหน่อย เพราะว่าจะต้องใช้กล้องหลักในการถ่ายมุมกว้าง อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยนะครับ การถ่ายรูปย้อนแสงนะครับ การสู้แสงเนี่ยเจ้าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ พี่ใหญ่ไปลอง test ด้านนอกมาเนี่ยต้องบอกว่า การถ่ายใบไม้ในสถานที่ที่แบบว่ามันย้อนแสงเนี่ยต้องบอกว่ามันมี เอช ดี อาร์ นะครับช่วยในเรื่องของการเพิ่มแสงขึ้นมานั่นเอง แถมยังมีเจ้าตัว Chroma Boost นะครับหรือว่าเปิดโหมดเร่งสี ตัวนี้ก็สามารถใช้งานเพิ่มเจ้าตัว เอช ดี อาร์ ได้อีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากรูปที่กลายเป็นมืดๆเวลาที่เราเล็งระหว่างการถ่ายเนี่ยมันสามารถเพิ่มแสงขึ้นมาได้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการถ่ายรูปย้อนแสงเจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ มีทั้ง เอช ดี อาร์ ช่วยเพิ่มแสง แล้วก็มีทั้งโหมด Chroma Boost ช่วยเพิ่มความสดใสของภาพ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย การถ่ายระยะใกล้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีเลนส์ macro ใช่ไหมสองล้านพิกเซลนะครับ ต้องบอกว่าถ่ายรูปออกมาได้อย่างคมชัดมากๆ รูปนี้ที่พี่ถ่ายไปนะครับ จะเป็นการถ่ายดอกไม้ในส่วนของงานวิดีโอกล้องหน้านะครับ ความละเอียดสูงสุดของเขาอัดได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสีสันความคมชัดนี่คือเหมือนจริงมากๆเพื่อนๆนะสีสันก็เป็นธรรมชาติมากๆ ข้อเสียมีนิดหน่อยก็คือในเรื่องของเวลาเดินมันมีอาการสั่น แน่นอนเราว่าราคานี้ไม่มีการสั่นแน่นอน ส่วนในเรื่องของกล้องหลังนะครับ เวลาเดินก็ข้อเสียเหมือนกันเลยก็คือในเรื่องของการสั่นนั่นเองเพื่อนๆนะ เวลาเดินก็จะมีอาการโยกซ้ายทีขวาทีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความคมชัดถือว่าโอเคเลยนะ สีสันก็เป็นธรรมชาติมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ Oppo A สามหนึ่ง เนี่ยสามารถอัดวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ มุมมองจะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ย ถือว่าโอเคนะ สีสันเหมือนจริงนะครับ ช่วงตัวก็อาจจะเป็นแคบๆนิดนึง เพราะว่าเป็นการถ่ายแนวนอนประมาณนี้ อ่ะแพนรอบๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทสการเดินดูบ้างว่ามันสั่นไหม อ่า ดูได้เลยในเรื่องของความนิ่งนะ จริงๆแล้วรุ่นนี้มันไม่มีการสั่นเพื่อนๆราคานี้เนาะ สีสันที่ออกมาใหม่มาเป็นสีแดงเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าสีสวยมากนะ น่าจะดึงดูดให้สาวก Oppo เนี่ย มาซื้อเจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้ได้ อ่ะ โอเค ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าประมาณนี้แล้วกัน มาดูวิดีโอกล้องหลังของ Oppo A สามหนึ่ง กันบ้างเพื่อนๆ อัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็นที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นิ่งไม่นิ่งดูเอาได้เลยเพื่อนๆ ไม่มีการสั่นนะ ต้องบอกไว้ก่อน ทั้งวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับ นิ่งไม่นิ่งดูได้เลยนะ เทสการเดินให้แล้วนะครับ สีสันค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะเพื่อนๆ ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยต้องบอกว่าไม่ติดเหลืองเลย อันนี้คือย้อนแสงนะครับนะพระอาทิตย์จะอยู่ด้านบนประมาณนี้ ไม่ค่อยมืดนะ เท่าที่ดูเนี่ยคือโอเคเลยไม่ค่อยมืดนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test โฟกัสลองดูเพื่อนๆ ดูซิว่าโฟกัสไวหรือเปล่า อ่า สลับกันไปมานะ ส่วนที่อยู่ใกล้กับจุดที่อยู่ไกลนะครับ โอเคเพื่อนๆนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง นะครับ ราคาไม่แพงเลยเพื่อนๆ ถ้าใครเป็นสายโซเชียลนะครับ ชื่นชอบในเรื่องของการดีไซน์เจ้าตัว Oppo A สามหนึ่ง ตัวนี้ สามารถไปหาซื้อได้ตามลิงก์ที่พี่แปะเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าอยากจะได้ลิงก์ของทางศูนย์นะครับ ก็คลิกเข้าไปด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นร้านค้าของทาง LazMall ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Mall หรือว่าเป็นของ LazMall ของทาง Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ราคาถูกๆนะครับ พี่เอกคัดเลือกร้านค้าที่ไว้ใจได้นะครับ แปะลิงก์ให้ด้านล่างเหมือนกันเพื่อนๆราคาอยู่ที่ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นเอง ก็เลือกเอาตามใจชอบได้เลยว่า อยากจะได้ของศูนย์หรือว่าตามร้านค้าทั่วไปสำหรับคลิปนี้นะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตาม ใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ